อยากถามน้องๆว่าถ้าเพื่อนกับแฟนของเราเข้ากันไม่ได้ น้องๆจะทำยังไงดี ระหว่างหาวิธีปรองดองค่ะ หรือว่าเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ตัวเองเราไปทานข้าวกันเถอะนะแต่เราไปกันสองคนนะไม่ต้องมีก้วง ขวางคอ
ตัวเองอ่ะจะไปกินสองคนมันจะไปหล่อยไรล่ะมันก็ต้องไปด้วยกันนี่แหละ
นี่เป็ดน้อยพรุ่งนี้เราจะไปทำรายงานอะเธอไปกับเราไหม แต่ไปสองคนนะ ถ้าเธอเอาแฟนเธอไปด้วยเราไม่มีสมาธิ
จอบเบื่อ
จวบก็เบื่อ
อุ้ยมันนี่เอา
จอบเบื่อ
จวบเบื่อ
พูดดีก็แล้วอะไรดีก็แล้วนะเนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดแล้วเนี่ยจะให้เธอสองคนเนี่ยดีกันให้ได้เนี่ย หรือจะต้องเลือกแล้วเนี่ยว่าฉันจะเลือกใครระหว่างแฟนกับเพื่อนดี
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร